ผมจะมาเป็น Ironman ให้ทุกคนดูกัน และตึกที่ผมอยู่นี่ก็คือ Stark Industry นี่เอง ซึ่งเราสามารถแปลงเป็น Ironman ได้ครับผม ดูนี่ร้านค้าคือเราไปสู้กับทหารนะเราก็จะได้เงินมาซื้อความสามารถอ่ะเนี่ยตามนี้เลย สู้กับทหารเนี่ยแล้วเงินจะอยู่บนขวาเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ใหม่ๆ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิได้ skill ใหม่ๆแต่วิธีการแปลงเป็น Ironman น่ะเหรอ นี่ไงกดที่สูท แล้วก็เลือกชุดที่อยากจะเป็นเลย นี่เหมือนจะมีแค่สองชุดนะ เริ่มแรก อันนี้ของ skin พิเศษนะของ วี ไอ พี มาเราจะเป็น Ironman แบบเท่ๆปากระเป๋าไปแล้วเราก็เป็น Ironman นะครับทุกคน เราก็จะบินนะ ไปตามจุด ที่เขา mark เอาไว้ จุดนี้ก่อนเลย แล้วก็สู้กับไอ้พวกเนี้ย เป็น Ironman ที่ต่อย อ้าวทำไมต่อยไม่ได้ ต่อยโคตรแรงครับทุกคนดู โอเค นี่พวกเรา โอ้ reload reload skill เลเซอร์ ไอ้เลเซอร์ มีเลเซอร์ด้วย ดูดิ โอ้เลเซอร์อย่างแรง อ่า ตรงนี้เคลียร์แล้ว จุดนี้เราไปจุดอื่นกันต่อ จุดที่ไม่มีคนดีกว่า จะได้เห็น skill ง่ายๆหน่อย นี่จุดนี้เลยกำลังยิงกันอยู่ เอาไฟเผาแม่งเลย เอาไม่ใช่ไฟว่ะนี่เลเซอร์ กดปิด skill อ๋อโคตรรังแกคน Ironman ยิงปกติไปก่อน โอ้ Ironman เยอะเหลือเกิน แสดงว่ามีแต่คนชอบ Ironman เนี่ย เฮลิคอปเตอร์มา ทำลายเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหโคตรเท่ อย่างกับในหนัง เอาไฟเผาได้ไหมเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ย โอ้ยิงไม่โดนเลย เลเซอร์แล้วกัน เออเฮลิคอปเตอร์พังเลย โอ้โหได้สองพันห้าเนี่ย ได้เงินโคตรเยอะ บินเก็บตังค์บินเก็บตังค์อ๋อเนี่ยภารกิจงอกมาอีกแล้ว เราจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วปุ้งถ้ากดอีกทีก็จะเร็วมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรเร็วกดอีกทีได้ไหม ไม่ได้ น้ำมันหมด ถ้าน้ำมันหมดแล้วก็จะดิ่งลงพื้นอย่างนี้ ถ้าลงอย่างเท่ แล้วนี่ใครเนี่ยนอนดิ้นอยู่นี้ เอ้าทำไมนอนดิ้นอ่ะ เป็นอะไร <laughs> ทำไมนอนดิ้นอยู่นี้วะเนี่ย นี่ไง มาดิ โดน Ironman หน่อยเป็นไง โดนเผาโอ้ยร้อนจังเลย อุ้ยหมดแล้วกระสุนหมด ห้าสิบบาท สวยครับ โอ้ย นี่นี่ Ironman อีกตัว นี่มี พี วี พี กันด้วยทุกคนเนี่ย แต่ฝั่งนู้นเหมือนจะเหลือคนเดียว ฝั่งเราแม่งไร้เทียมทานว่ะโคตรรังแกคนที่น้อยกว่า เครื่องบินมาอีกแล้ว เอาไฟเผาเครื่องบิน จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วลุมลุมลุมกระทืบมันเครื่องบินลุมกระทืบมัน เครื่องบินระเบิดเครื่องบินระเบิดเครื่องบินระเบิด เออ เราก็ได้เงิน เฮ้ยได้หนึ่งหมื่นเลยเหรออ่ะนิดเดียวได้ทหารคืออะไรวะได้ทหารผมบอกเลยว่าโหมดนี้ทุกคนใครที่อินกับหนัง Iron Man ก็มาเล่นโหมดนี้ได้นะบอกเลยมันจะเพิ่มความน่าเล่นขึ้นไปอีกนะหลายๆเท่าเลย โอ้โหจรวดนี่ไม่แรงเลยถ้าเป็นคนจริงๆโดนนี่ตายห่ากันไปแล้ว เลเซอร์แล้วกัน โอ้ยก่อหลุดแล้วก่อหลุดแล้ว มันยิงฉันก่อหลุดเลย โอ้โห โดนไฟเผาขนาดนี้ ไม่ไหวแล้วลงไปต่อยกันเลยแล้วกันใช้ปืนกับคนไม่มีอาวุธเหรอ ใช้ปืนกับคนไม่มีอาวุธเหรอมานี่ดิ นี่ใช้ปืนกับคนไม่มีอาวุธเหรอ นี่ยิงไม่หยุดเลยนะชอบลุมเหรอเราอ่ะอืมไม่โกงเว้ยมาคนเดียวชุดเกราะถือว่าไม่นับ นี่ไอ้ไอ้ไง จุดนี้เราเคลียร์ด้วยตัวคนเดียวไปจุดต่อไปเลย อ้าวบินไปไหนอะตายเหรอ นี่จรวด ไม่ใช่แล้วอาวุธยิงไม่โดนต่อยเอาแทนแล้วกัน มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่มานี่ทำอะไร ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มันตายแล้วแน่ๆอ้าวเราตายแทน <laughs> โดนยิงจะตายเลยชุดเกราะ Iron Man มันไม่กันกระสุนเลยวะเนี่ย อ๋อเราเปิดหน้ากากเลยด้วยทุกคนดูดิโคตรเท่ ไง โอ้โหคิ้วแดงด้วยแม้เราได้เงินมาเราไปซื้อความสามารถได้หลายๆอย่างเลยปืนระเบิดอะไรเงี้ยเครื่องสงคราม War Machine ไม่ได้เหมือนจะแปลงได้แค่ ไอ้ชุดอะไรชุดทหารที่ผมเพิ่งได้มานี่หว่า โง่ได้แค่นี้เลย นี่มันชุด Iron Man ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> แล้วทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.